สวัสดีครับชาวโยกังอัลต้าทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผม จี เอ็ม ไกรทองนะครับ จะมาสอนวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับ แล้วก็รีวิวเซิร์ฟอัลต้าให้ดูนะครับ อันดับแรกนะครับ เข้ามาที่หน้าล็อกอินนะครับ ให้พิมพ์รหัสเข้าไปเลยครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีห้องต่างๆนะครับ อันนี้นะครับห้องสำหรับเก็บเวล ก็จะมีห้อง หนึ่งถึงสิบ นะครับ เข้าห้องไหนก็ได้นะครับ สามารถเวลได้หมด แล้วก็ห้องอื่นๆนะครับ ก็คือห้องแรกนะครับ ห้อง Market ก็คือไว้ตั้งร้านขายของนะครับ การซื้อขายจะเป็น point นะครับ ที่เติมหรือออนไลน์เอานะครับ แล้วก็ห้อง พี เค หนึ่ง สอง สาม นะครับ สามารถดูได้ที่หน้าแฟนเพจนะครับว่ามีสงครามรวมคลาสหรือแยกคลาสห้องไหนบ้างเวลาไหนนะครับ สามารถดูได้ที่หน้าแฟนเพจนะครับ แล้วก็ Ultra Boss นะครับ ก็จะเป็นห้องบอส สามารถดูพิกัดบอสได้ที่หน้าเว็บไซต์เลยนะครับ เดี๋ยวผมเข้าให้ดูนะครับ อ่า พอเข้ามานะครับ ก็จะเป็นหน้าสร้างตัวละครนะครับ ก็สร้างตัวละครเลยครับ แล้วก็เลือกอาชีพครับ ว่าอยากเล่นอาชีพอะไร ส่วนผมขอเล่นอาชีพกระบี่นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อตัวละครเลยครับ ชื่อไกรทองนะครับ แล้วกดตรวจสอบครับ ไกรทองสามารถใช้ได้นะครับ กดตกลงแล้วก็ตกลงครับ แล้วก็เลือกเข้าสู่ยุทธภพครับ รอมันโหลดครับ ผู้เล่นทุกท่านนะครับ สามารถกดถูกใจที่หน้าแฟนเพจได้นะครับ เพื่อจะได้ตามข่าวสารว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ ครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมาเมืองฮอนบันนะครับ ก็คือเมืองสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ แล้วก็ไว้ทำภารกิจต่างๆนะครับ ก็คืออยู่ที่เมืองนี้หมดเลยนะครับ เรามาแนะนำกันเลยนะครับ ว่าหน้าจอเรามีอะไรบ้างนะครับ ไปที่มุมซ้ายบนนะครับ ก็จะมีนี่ครับ เลือด แล้วก็มานา แล้วก็เลเวลของเรานะครับ แล้วก็รูปบ้านนี่ก็คือ item shop นะครับ ให้กดเข้าไปครับ ก็สามารถซื้อของได้ แต่ต้องซื้อโดยการใช้ point นะครับ point ก็คือเงินในเกมนะครับ ที่ต้องเติมหรือก็ออนไลน์ได้ point นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ตรวจสอบอันดับก็จะมีอันดับต่างๆนะครับ ให้ดูกัน แล้วก็ข้างล่างนี่ครับ ล่างด้านซ้ายก็เป็นกล่องช่องแชทนะครับ ให้กด enter ครับ แล้วก็สามารถพิมพ์ได้ แล้วตรงกลางนี้นะครับ ตรงกลางข้างล่าง เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ก็คือไว้ใส่ skill นะครับ ใส่ skill หรือใส่ยาต่างๆได้ แล้วก็ บนขวามือบนนะครับ ก็คือ map ฮอนบันนะครับ เราอยากเดินไปที่ไหนนะครับ ก็คลิกไปเลย แต่ได้แค่บาง map นะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูมุมขวาล่างนะครับ เรามาดูอันแรกนะครับ วงกลมอันแรกก็คือดาบนะครับ เนี่ยสังหารออกล่าเนี่ยครับ เอาไว้กดตอนที่อยู่ห้อง พี เค นะครับ ไว้สำหรับตีกันนะครับ อันนี้ก็คือ กดเข้าไปนะครับ สามารถดูสำนัก แล้วก็ระบบผู้รักได้นะครับ ค้นหาปาร์ตี้ อันนี้สามารถค้นหาปาร์ตี้ได้นะครับ แล้วก็อันที่สามนะครับ ก็คือข้อมูลตัวละคร ก็จะมีรายละเอียดนะครับ status ต่างๆ ว่าตัวละครเรามีเท่าไหร่อะไร อาชีพอะไรนะครับ อยู่ระดับไหน แล้วก็ชื่อเสียงนะครับ ชื่อเสียงไว้ดูนะครับ ว่ามีความดีเท่าไหร่ แล้วก็ค่าพิชิตเท่าไหร่นะครับ สามารถเปิดใช้งานได้ แล้วก็ตรงนี้ครับ วิทยายุทธก็คือวิชาต่างๆนะครับ ก็ถ้าเปลี่ยนคลาสมันก็จะได้วิชามาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้ ตอนนี้ผมเลเวลแรกอยู่ยังไม่มีวิชานะครับ อันนี้พลังปราณนะครับ เลเวลแรกๆก็อัพไปก่อนได้ครับ ไม่ต้องสงสัยว่าต้องอัพอันไหน อัพไปก่อนได้เลยครับ ไม่ค่อยมีผลมาก ต่อไปท่าทางนะครับ อันนี้คือ วิ่งหรือเดินนะครับ สามารถใส่ เอฟ หนึ่ง แล้วก็เดินหรือวิ่งก็ได้ แล้วแต่ อันนี้นั่งสมาธิ ไม่มีอะไรครับ ส่วนตั้งขายของก็นี่ครับ อันนี้ไม่ใช่ market นะครับ ต้องเลเวลยี่สิบด้วย แล้วก็อันนี้เดี๋ยวก็ลองไปดูกันนะครับ มีหลายอย่างมาก ต่อไปนะครับ ก็มาที่เป้สัมภาระครับ เป้สัมภาระนะครับ ไอเทมเริ่มแรกนะครับ ก็จะมีให้มานะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ อาวุธเริ่มแรก แล้วก็คลุมชายหญิง สามารถเลือกใส่ได้ แล้วก็ประดับต่างๆ ไม่แนะนำให้ทิ้งนะครับ ให้เก็บไว้จนเลเวลสุดท้ายเลย ส่วนไอเทมต่างๆนะครับ สามารถกดได้เลยครับ แต่ต้องดูด้วยนะครับว่าไอเทมไหนทับกัน ก็ให้พูดนะครับ ก็คือหมูจะทับกับลุง แล้วก็ทิป แล้วก็ยาแดงยาฟ้า แล้วก็แมวนะครับ จะทับกัน ก็จำไว้ด้วยนะครับ ถ้าสมมุติไอเทมกดใช้ไม่งานไม่ได้นะครับ เริ่มแรกเนี่ยผมกดไม่ได้ คลิกขวาไม่ได้ ให้ไปที่ เอ็น พี ซี ถ้าลูกคิดทองนะครับ เดินไปที่ตรงประตูครับ คนแรกเลยครับเนี่ย เปิดคลังนะครับ แล้วก็ฝากมันไว้ กด Control แล้วเมาส์ซ้ายนะครับ มันจะรัวหน่อย แล้วก็ แล้วก็ออก แล้วก็ฝาก แล้วก็เอาใหม่นะครับ นี่ครับก็สามารถใช้ไอเทมได้แล้วนะครับ ใช้ได้ครับแต่ต้องดูนะครับว่ามันซ้ำกันไหมคุ้มชิดกดได้แค่อันเดียวนะครับ ร้อยหรือ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับต้องกดอย่างใดอย่างหนึ่ง ต่อไปนะครับเรามาสอนวิธีการเก็บเวลครับง่ายๆเลย สำหรับเริ่มแรกนะครับ ทางเซิร์ฟเวอร์เรานะครับมีกล่องเทพจุติให้เหมือนเซิร์ฟจริงนะครับก็คือเราไม่ต้องกดหรือ คลิกทั้งวันนะครับที่ monster เราสามารถ ใช้ bot ได้นะครับโดยไปที่เท่ายาครับ แล้วก็ซื้อกล่องนี้ครับกล่องเทพจุติ ราคาหนึ่งสลึงก็เหมือนฟรีครับ แล้วก็อันแรกนะครับก็คือยารักษาต่างๆก็ซื้อมาเลยครับ ว่าจะใช้อันไหน ผมซื้อยาล้าง ซื้อมาเลยครับแล้วก็ซื้อโซมาด้วย แล้วก็อันนี้คือยัน warp นะครับไปเมืองต่างๆนี่ผมก็อธิบายนะครับ อันนี้ครับยัน warp เมืองฮอนบันก็คือเมืองเริ่มแรกนะครับส่วนใหญ่ คนเขาใช้คำสั่งกันนะครับไม่ค่อยซื้อกัน อันนี้คือเมืองต้นหลิว หรือเมืองสามานก็คือเลเวลประมาณสามสิบห้า ถึงหกสิบก็ได้อยู่ครับ ไปที่ต้นหลิวหรือสามานนะครับ ตั้งแต่เลเวลหกสิบขึ้นไปนะครับก็ไปชินมูหรืออสรพิษนะครับ แล้วพอเลเวลแปดสิบถึงหนึ่งร้อยนะครับก็ไปที่ร้อยยุทธ หรือ ไปที่นี่นะครับ เออเดี๋ยวนะผมหาไม่เจอ อ่าทะเลเหนือนะครับไปที่ร้อยยุทธหรือทะเลเหนือนะครับ หรือหุบเขาจันทราก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยเอาที่ไหวนะครับแล้วก็พอเลเวลร้อย up พอเซียนแล้วก็ไปที่ป่าแดนใต้หรือ หุบเขาร้อยลี้หรือเอ่อ ได้หมดนะครับก็ดูที่ราบเพลิงก็ได้นะครับลองไปดูครับตัวนี้ไอเทมต่างๆลองอ่านรายละเอียดดูนะครับมันมีเพิ่มค่า status ต่างๆอันนี้ขอแนะนำเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาอันนี้อ่าเลือดนะครับให้ใส่ไว้ที่ เอฟ สาม แล้วก็โสม ใส่ไว้ที่ เอฟ สี่ แล้วก็ นี่นะครับคลิกที่ข้อมูลตัวละคร เลือกท่าทางแล้วก็เลือกโจมตีครับ นี่ เอฟ หนึ่ง ใส่ไว้ เอฟ หนึ่ง ปกติตรงนี้ช่อง เอฟ หนึ่ง ต้องใส่ skill นะครับ อันดับแรกเลยนะครับเวลหนึ่งนะครับไปตีแมวหน้าเมืองเลยครับ เซิร์ฟนี้สอนยันตีแมวครับ วิธีใช้ไอเทมกล่องนะครับให้คลิกขวาที่กล่องครับก็จะมีขึ้นตรงนี้นะครับกล่องเทพจุติ แล้วก็ปรับตั้งค่าเลยครับ ใส่อะไรก็ได้แล้วแต่ ฟื้นฟูเก้าสิบเก้าความเร็วฟื้นฟูสิบ นี่ครับตั้งตามนี้เลย buff ก็ใส่อะไรก็ได้ครับ ใส่ยาอะไรเข้าไปก็ได้ ต้องที่ต้องการ buff แล้วก็ตั้งค่าอีกอันหนึ่งก็คือ พ่อค้าว่าอยากให้เก็บของอะไร อันนี้สำคัญนะครับ ว่าอยากให้ตัวละครของท่านเก็บอะไร อยากเก็บกล่องก็ตั้งกล่องอย่างเดียวครับ ก็บันทึก โอเค เมื่อตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็กด play นี่ครับ อันนี้ตั้งใกล้ไปหน่อย อ่า นี่พอตั้งไกลหน่อยนะครับ มันก็จะไปตีแมวเห็นไหมครับ อ่า ตั้งให้ไกลที่สุดเลยครับ แล้วขอบเขตเก็บไอเอ็กขอบขอบเขตเก็บ item นะครับ ก็ตั้งให้ไกลที่สุดเหมือนกันนะครับ อ่า มันจะไปตีเอง แต่เลเวลแรกๆก็ตีมือก็ได้ครับ ตีจนกว่ามันจะสุดนะครับ จนกว่าเวลมันจะไม่ขึ้นนะครับ อ่า นี่เวลไม่ค่อยขึ้นละ เวลสิบเอ็ดละ เวลสิบสองแล้ว ต่อไปนะครับ เมื่อเวลสิบสองแล้วก็จะมีวิชา buff นี่ครับ วิทยายุทธ แล้วก็เลือกวิชา buff นะครับ ก็จะมีวิชาวิ่งเร็ว ผมใส่ไว้ เอฟ สอง แล้วกัน อันนี้ตีกบไปก่อน ตีแมวไปก็ได้ ตีไม่ได้แล้ว ต่อไปก็ไปตีอย่างอื่นครับ ตีหมา เวลสิบห้าแล้ว เวลสิบหก ตีไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะเวลสามสิบ เราค่อยไปเมือง หรือไม่ก็เวลสักยี่สิบค่อยไปตีก็ได้ครับ เวลสิบแปดละ โอเค ไม่ค่อยยากอะไรมากนะครับ ต่อไปนะครับ สำหรับคนที่ไปตีไกลๆแล้วขี้เกียจกลับเมืองไม่มียันนะครับ ก็พิมพ์นี้ครับ เครื่องหมายตกใจ ดับเบิลยู เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดสองหนึ่งหกสาม นะครับ มันก็จะวักกลับเมืองเลยครับ วักกลับเมืองเสร็จนะครับ แล้วเมื่อเลเวลสิบปุ๊บ เราต้องมาเปลี่ยนคลาสนะครับ เป็นคลาสหนึ่ง รายละเอียดการเปลี่ยนคลาสนะครับ อยู่ที่หน้าเว็บไซต์เลยนะครับ ตรงกลางบนแชทนะครับ เวลาเปลี่ยนคลาสก็ไปยืนยันภารกิจที่ประมุข แล้วกด เปลี่ยนคลาสแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นคลาสครั้งที่สองก็คือ เปลี่ยนผู้กุมกฎนะครับ คลาสครั้งที่สองก็เป็นเลเวลสามสิบห้าอ่ะผมสมมติเป็นเลเวลสามสิบห้าให้ ผู้คุมกฎนะครับ ถ้าสมมุติเป็นสีน้ำเงินนี้ก็เป็นฝ่ายธรรมะ ถ้าเป็นสีแดงนี่ครับก็เป็นอธรรมนะครับ สมมุติผมอยากเป็นธรรมะก็ไปยืนยันภารกิจได้เลยครับ สมมุติผมเลเวลสามสิบห้านะครับ โอเค ก็เป็น นี่ครับ เป็นธรรมะแล้ว นี่นะครับ ถ้าดูง่ายๆนะครับ เอ็น พี ซี ที่เรียงคนที่เรียงตรงหน้าเมืองนะครับ ก็จะเป็น เอ็น พี ซี ที่เปลี่ยนคลาสทั้งหมด นี่ครับ สามสิบห้า หกสิบ เนี่ยครับ แปดสิบ หนึ่งร้อย อะไรพวกเนี้ย มันจะเรียงกันหมดเลยครับ ยันถึงหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ ก็คือเซียนสี่ เดี๋ยวเรามาสอนวิธีการ off item นะครับ ง่าย เซิร์ฟเรานะครับ ก็จะมี การสุ่ม หินนะครับ ง่ายๆ นี่ครับ หินจะมีระดับของมันนะครับ ต้องดูด้วยนะครับ ครับ ระบบสุ่มหินนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายก่อนเลยนะครับ อันนี้คือหินคาลึกลับนะครับ สีฟ้า แล้วก็หินไกลทองระดับสูง แล้วก็หินไกลทองระดับสูงสุดนะครับ ไว้ใช้สำหรับ option อาวุธนะครับ แล้วก็หินสีเขียวทั้งหมดนะครับ หินเขียวลึกลับ หินโยกเย็นระดับสูง หินโยกเย็นระดับสูงสุดนะครับ ไว้สำหรับ ออฟอายุทธภัณฑ์นะครับ ก็คือชุด อันนี้คือหินธาตุนะครับ ก็จะมีธาตุลม ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ครับ ก็ธาตุไฟจะดีสุดนะครับสำหรับเซิร์ฟเรา ก็หินคุณคุณสมบัติคลายคุณสมบัตินะครับ ก็คือ เวลาสมมุติเราออฟหินธาตุผิดนะครับ ก็สามารถคลายได้ อันนี้คือหินเสริมพลังนะครับ ต้อง option หินข้างบนก่อนนะครับ ให้ครบสี่ก้อนก่อน ให้ครบสี่ก้อนก่อนนะครับ แล้วค่อยเสริมพลังนะครับ แล้วก็นี่คือยันโชคลาภนะครับ ก็คือไว้ใช้ตอนเสริมพลังหรือ option อาวุธนะครับ มีโอกาสสำเร็จมากขึ้น แต่ต้องดูราคาด้วยนะครับ ราคาก็คือสลึง นี่ครับ สลึง เราสามารถดูได้ตรงนี้นะครับ ว่าเรามีสลึงเท่าไหร่ก็นับไปเลยครับ หน่วยสิบร้อยพันนับไปเลย เดี๋ยวผมมาบอกเลเวลนะครับ อันนี้หิน สีฟ้าสีเขียวนี่ครับ ที่ไม่มีแหวนนะครับ แหวนสีทองนี้ เลเวลหนึ่งถึงหกสิบนะครับ ก็คือ อาวุธที่ใช้ได้ก็คือ หนึ่งถึงหกสิบนะครับ แล้วก็อาวุธกับชุดที่ใช้ได้ที่มีแหวนครอบนะครับ ก็คือเลเวลแปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ แล้วก็ที่มีระดับสูงสุดนะครับ หินไกลทองระดับสูงสุด แล้วก็หินหยกเย็นระดับสูงสุด ก็สามารถใช้กับอาวุธกับชุดเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบ up ขึ้นไป เดี๋ยวผมขอสุ่มหินเล่นกันครับ อันนี้ผมมีอาวุธหนึ่งชิ้นแล้ว นี่ผมขอสุ่มหิน แล้วก็ เสริมพลัง โอเค วิธี option อาวุธนะครับ ไปที่โลเหล็กไหลครับ แล้วก็เลือกหลอม item นะครับ เดี๋ยวต้องเอา อาวุธออกก่อน หลอม item ครับ ก็ใส่เข้าไปเลยครับ อ่าอันนี้ติดแล้วนะครับ อ่านี่ติดแล้ว มันก็ไม่ยากนะ ติดอีกแล้วครับ ออฟให้ครบสี่ชั้นนะครับ อันสุดท้ายน่าจะยากสุด มันจะเรียงลำดับความยากนะครับ โอเคครับ อันนี้ผมออฟมั่วนะ อันนี้ก็ครบสี่ชั้นแล้วนะครับ เมื่อครบสี่ชั้นแล้วก็ ไปเสริมพลังเลยครับ เสริมพลังก็คือที่โลเหล็กไหลเหมือนกันครับ นี่ครับ เสริมพลัง เสริมพลังใช้หินแดงนะครับ เสริมพลัง อันนี้บวกหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ กระบี่หนักแล้วก็หนึ่ง ระดับบวกนะครับ ก็จะมีหนึ่งถึงสิบนะครับสำหรับอาวุธแรกแล้วก็อาวุธท้ายๆนะครับ อาวุธพวกเซียนนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งถึงสิบห้านะครับ ก็แล้วแต่ อันนี้ผมบวกให้เล่นให้ดู แต่เวลาสมมุติการบวกนะครับ ให้ใช้ยันนะครับ ที่ เอ็น พี ซี ไม่ก็ใช้ยันใน shop นะครับ เพื่อจะได้แตกน้อยๆเวลาอาวุธดีๆนะครับ ก็ใช้ยันใน shop ได้ นี่ครับ พวกยันโชคลาภพวกนี้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมออฟเล่นๆให้ดูนะครับ บวกสามแล้วครับ สามารถบวกได้ถึงบวกสิบนะครับ แต่ต้องระวังด้วยนะครับ ถ้าสมมติแตกปุ๊บ ไอเทมของท่านจะหายทันทีเลยนะครับ ไม่สามารถกู้คืนได้นะครับ แล้วเมื่อออฟ เสริมพลังเสร็จแล้วอ่ะไม่ต้องเสริมพลังครบสิบก็ได้ครับ แล้วก็ไปสามารถไป หลอมธาตุได้เลย ซื้อธาตุ ผมซื้อกด control แล้วก็เมาส์ซ้ายเลยครับ มันจะรัวดี หลอมธาตุก็เลือกเลยครับ เวลาหลอมธาตุนะครับ ให้ไปหลอมที่แม่นางจินนะครับ เลือกสภาพที่มอบให้ นี่ก็เลือกอาวุธไป อยากได้อันไหนก็เลือกเลยครับ อ่าผมอยากได้สีเท่ๆก็ภายในอะไรก็ได้ ก็จะได้มา เฮ้ยไม่ได้มันต้องบวกสิบก่อน เรื่อยๆครับ มันสามารถบวกได้ถึงบวกสิบนะครับ นี่ครับเวลาดูนะครับ ก็คุณสมบัติทางภายใน สองช่วงขั้นตอนก็คือเราสามเราออฟไปแล้วสองก้อนนะครับ ก็ดูได้ไม่ยาก เอาครับ ต่อไปนะครับ เป็นการแนะนำ เอ็น พี ซี นะครับ เรามาดูด้านซ้ายก่อนนะครับ เอ็น พี ซี แรกนะครับ เอ็น พี ซี ขายคัมภีร์นะครับ เป็น เอ็น พี ซี ที่ไว้ซื้อคัมภีร์นะครับ สำหรับที่ ใครที่พลังปราณหรืออะไรหายไปนะครับ ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นกับพวกตัวละครที่ถ่ายมานะครับ จากเลเวลสูงไปเลเวลต่ำ โดยใช้ยันถ่ายทอดพลังยุทธนะครับ ต่อไป เอ็น พี ซี โซยังนะครับ เป็น เอ็น พี ซี ที่ ไว้ซื้อของ พวกของสัตว์เลี้ยงนะครับ ต่อไปนะครับ เอ็น พี ซี แม่นางจิน เป็น เอ็น พี ซี ที่ไว้สุ่มหินนะครับ ก็คืออธิบายไปแล้ว อันนี้หินลูกแก้ววิญญาณนะครับ ก็ไม่มีอะไร ก็ซื้อมาแล้วก็ใส่ตรงช่องแดงๆเนี่ยครับ ต่อไปนะครับ เจ๊เจียว สามารถซื้อชุดเริ่มแรกได้ครับ ได้ที่ที่นี่เลยนะครับ จะมีชุดเริ่มแรกให้นะครับ ตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงเลเวลแปดสิบนะครับ เลเวลร้อยขอโทษครับ <laughs> ลืม เอาต่อไปนะครับ เท่ายา ก็ซื้อยาแล้วก็ยันไปที่ map ต่างๆ แล้วก็พวก buff ที่แจกฟรีนะครับ ภายในเซิร์ฟ แล้วก็มีแผนที่ อ่า ถ้ำถ้ำแบบแต่ผิด ทุย ครับ ก็ เอ็น พี ซี เท่ายานะครับ ก็เป็น เอ็น พี ซี ที่ไว้ซื้อยาหรือโสมนะครับ ที่สำหรับไว้ใช้งานนะครับ อันนี้คือจำเป็นเลยนะครับ แล้วก็มี buff ต่างๆ แล้วก็ ยัน ไว้ warp ไปเมืองต่างๆนะครับ แล้วก็ทรงผม แล้วก็เปลี่ยนชื่อไอคอน ก็อ่านเอานะครับว่ามีอะไรบ้าง ผมขออธิบายได้เป็นหลักๆนะครับ ต่อไปโล้นเหล็กไหล ก็คือ หลอมหรือเสริมพลังต้องมาที่นี่นะครับ ก็ที่อธิบายไปตอนแรกนะครับ แล้วก็มีอาวุธเริ่มแรกขาย สามารถมาซื้อได้นะครับ เลเวลหนึ่งถึงหนึ่งร้อยนะครับ ก็จะมีมาที่นี่ ให้ซื้อที่นี่เลยนะครับ ต่อไป เอ็น พี ซี เท่าลูกคิดทองนะครับ ก็เป็น เอ็น พี ซี ที่ไว้ฝากคลังนะครับ ไม่คิดตังค์ สามารถฝากได้เลยนะครับ นี่ครับ ก็สามารถฝากได้เลย แล้วก็ เอาไหนดี เอาเป็น เอ็น พี ซี นี่นะครับ เอ็น พี ซี นี่ไว้เปลี่ยนคลาสสองนะครับ สองตัวนี้นะครับ สีฟ้า อันนี้คือไว้เปลี่ยนคลาสสองของฝ่ายอธรรมนะครับ เอ้ย ธรรมะ โทษทีครับ อันนี้คือฝ่ายอธรรมนะครับ แล้วก็อันนี้คือคลาสสามคลาสสี่นะครับ เปลี่ยนที่นี่นะครับ สองตัวนี้ คลาสห้าคลาสหก คลาสเจ็ดคลาสแปด นี่คลาสเก้า เรียงไปเลยครับ ก็ตามที่อธิบายไปตอนแรกนะครับ แล้วก็ เอ็น พี ซี นี่นะครับ เอ็น พี ซี รับไอเทมโปรโมชั่นก็จะอยู่นี่ครับ เวลาสมมุติเราได้คูปองมาจากการเติมเงิน แล้วก็มาแลกที่นี่ได้เลยครับ สามารถอ่านรายละเอียดนะครับ ได้ที่หน้าเว็บหรือ Facebook Fanpage ได้เลยนะครับ ภารกิจครบสลึง ก็จะมีที่หน้า Facebook Fanpage เหมือนกันนะครับ สามารถไปดูได้ว่ามีภารกิจอะไรบ้าง เมื่อไอเทมครบปุ๊บเราสามารถมาแลกได้เลย ต่อไปนะครับ สร้างกล่องสมบัตินะครับ ก็มีอธิบายที่หน้า Facebook Fanpage นะครับ หรือเว็บไซต์นะครับ เมื่อซื้อของอ่ากล่องที่เท่ายาได้อะไรแบบนี้ครับ ก็มาแลกได้เลย ส่วนสุ่มไอเทมนะครับ ก็คือต้องใช้เหรียญในช็อปในการสุ่ม นี่ครับเหรียญนำโชค โอเค ก็อธิบายคร่าวๆนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นการแนะนำ เอ็น พี ซี อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เอ็น พี ซี สองตัวแรกนะครับ ประมุขต้นหลิว แล้วก็ประมุขสามานไว้สำหรับสร้างสำนักนะครับ ประมุขต้นหลิว ไว้สำหรับสำนักธรรมะนะครับ ส่วนประมุขสามานนะครับ ไว้สำหรับสำนักอาธรรมนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ตัวที่สามตัวที่สี่ท้าววาลี แล้วก็สมีซีคิวเนี่ยครับ ไว้สำหรับเสริมพลังนะครับ ก็คลิกเข้าไปครับ ก็สำหรับเสริมพลังแล้วก็ทุบเครื่องประดับเพื่อเอาวัตถุดิบนะครับ เสริมพลังรายละเอียดนะครับ สามารถดูได้ที่ Google นะครับ แต่เวลาเสริมพลังต้องดูด้วยนะครับ ว่าอยู่ฝ่ายไหน ถ้าธรรมะก็ไปอยู่ที่ท้าววาลี ถ้าสมมติอาธรรมก็ไปสมีสีคิวเนี่ยครับ ต่อไปนะครับ เอ็น พี ซี ตัวที่ห้าและหกนะครับ เอ็น พี ซี อาวุธโสสอนวิชา แล้วก็เทพไฟเพลิงนะครับ เป็น เอ็น พี ซี ที่ขายชุดสำนักนะครับ สามารถซื้อชุดสำนักได้เลยนะครับ ของฝ่ายตัวเอง แล้วก็ผู้อาวุโสสอนศิลป์นะครับ แล้วก็เทพวายุสลาตันนะครับ เป็น เอ็น พี ซี ที่ไว้อัปเกรดนะครับ อัปเกรดสำนักนะครับ สำนักแต่ละคนต้องอัปเกรดนะครับ เวลาอยู่ให้เป็นเวลเจ็ดระดับสูงสุดนะครับ ต่อไปช่างสัญลักษณ์นะครับ สามารถถอดความดีได้นะครับ โดยการยืนยันภารกิจตรงนี้ ต่อไปนะเดี๋ยวผมขอเป็น เอ็น พี ซี ที่สำคัญเลยนะครับ ต่อไป เอ็น พี ซี ยอนลีเนี่ยครับ ก็สามารถหย่าหรืออะไรได้นะครับ ก็ลองมาดูกัน ต่อไป เอ็น พี ซี นี่นะครับนรกเพลิง เป็น เอ็น พี ซี ที่สำหรับแยกชุดคลุมหรืออัปเกรดชุดคลุมนะครับ หรือย้ายชุดคลุม ย้ายชุดคลุมเดี๋ยวไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บได้เลยครับ โอเคครับ ก็ เอ็น พี ซี สำหรับเซิร์ฟเวอร์ Yulgang Ultra นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ครับสำหรับคนที่มีคำถามนะครับ สามารถสอบถาม จี เอ็ม หรือ ซี เอ็ม ได้นะครับ สามารถสอบถามได้ที่ Facebook Fanpage หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท วาย จี ขีด อัลต้า นะครับ จุด คอม นะครับ ขอบคุณมากครับ